Baby boy เต้าความรักอยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคน
โอ๊ยไอ้เกี้ยว ไอ้เกี้ยวแกจะเอาจริงดิเรื่องที่จะให้น้องมะนาวลงประกวดเฟชเชีย
แกมีปัญหาคนที่ฉันเลือกเหรอวะ ฉันอะเลือกมาอย่างดีเลยนะเว้ย น้องเขาทั้งสวย ทั้งหุ่นดี ผิวก็ดี แกจะไปหาใครที่ครบเครื่องมามากกว่าน้องมะนาวได้อีกอะ บอกฉันสิคะคุณเพื่อน
โอ๊ย เรื่องนี้เนี่ยฉันไม่เถียงค่ะคุณเพื่อนแต่ว่าน้องเขาสูงแล้วเราจะไปหาน้องผู้ชายที่สูงกว่าน้องเขาได้จากที่ไหนวะนี่เกียวและอีกอย่างนึงนะถึงต่อให้ส่วนสูงได้อะสูงอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะเว้ย
อย่าเครียดไปเลยแก ดูสิ รอยย่นมันหน้าผากแกลึกหมดแล้วนะเว้ย
บ้าแกพูดจริงดิ โอ๊ย ไม่เห็นมีสักหน่อยเลย นี่ไอ้เกี้ยว
เอ้ย
คนเครียดจะแย่อยู่แล้วไม่ใช่เวลามาอำเล่นบัว
แกเชื่อฉัน ฉันน่ะ เตรียมการเอาไว้แล้ว เข้ามาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ผมไม่ได้ทำผิดกฎระเบียบเลยนะครับ เสื้อนิสิตป้ายชื่อผมทุกระเบียบหมดเลยนะครับ
ใจเย็นก่อน พี่ไม่ได้เรียกมาเพราะเรื่องผิดระเบียบหรอก
ไอ้เกี้ยวแกอย่าบอกนะว่า น้องคนนี้คือคนที่แกเล่ามา
แกลองดูก่อน อาลีเขาไม่ธรรมดานะเว้ย ถอดสิ
นี่อย่าบอกนะครับว่าเรียกผมมาเพื่อ
พี่หมายถึงแว่น
ครับ
เสยผมหน้าม้าด้วยดิ
เฮ้ย อาลีนี่ หาซ่อนหน้าหล่อๆแบบนี้ไว้หลังแว่นตาเฉยๆกับผมจกละครได้ไงอะ
ถอดชุดออกเลยดิ
ไม่เอานะครับ พวกพี่จะทำอะไรผมไม่เอาด้วยนะครับ
อาลี พี่ดูเป็นคนแบบนั้นเหรอ
ถอดก็ได้ครับ
แกตาถึงมากเลยเพื่อนรัก
ฉันบอกกันแล้วว่าฉันอะเตรียมพร้อมไว้อย่างดี ที่เหลือก็ให้แกจัดการเอาอาลีไปขัดสีชวีวันให้เรียบร้อยสำหรับการเป็นเฟรชชี่นะเพื่อนรัก
ได้ค่ะเพื่อนรัก
ฝากด้วยจ้ะ
มีเธอเข้ามา ก็ทำอะไรด้วยตัวคนเดียวไม่ค่อยเก่งเธอรู้ไหม เธอเข้ามาทำให้ฉันเปลี่ยนไป
ชนจัง
อร่อยเหรอ
มึงจะไปกินข้าวกูกันไหม
ไม่อะกลับก่อนดีกว่า
มึงนัดใครไว้ถึงไม่ไปกินข้าวกูเนี่ย
กูมีธุระเว้ยทำมาเป็นรู้ดี กินข้าวไปมึงอะ
มึงไล่กูไอ้นาว
เป็นอะไรไหมคะ
Baby boy ไอ้เต้าความรักอยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนหน้าฝันอยากแก้ไป
ไม่เป็นอะไรค่ะ
ฉันรู้เธออ่อนใจ
ขอโทษน้องเขาเลยมึง
ขอโทษครับ
ไม่เจ็บจริงใช่ไหมเนี่ย ขอโทษนะ ไป ขอโทษนะ
โทษครับ
ไหว้น้องเลย
ครับ
พี่เกี้ยว
อะ ใส่ซะ
นาวว่า นาวขับให้ดีกว่า นาวตัวหนัก เดี๋ยวพี่เกียวลำบาก
นี่คิดว่าพี่มันไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ นาวแค่กลัวพี่เกียวลำบากเฉยๆ มาเหอะ นาวขับให้ ขับได้จริงๆ จริงๆ นาวมาขับให้พี่เกียวได้ตลอดเลยนะ ถ้าพี่เกียวยังเซ็นชื่อให้นาวตอนนี้เลย
อย่ามาตลก
แค่ล้อเล่นเอง ว่าแต่เราจะไปไหนอะคะ
เราจะไป พัทยากัน
เอาจริง จากนี่
พร้อมแล้ว นี่คิดว่าเจ้าหมูแดงมันไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม หมูแดงไปได้สบายมาก
ไปแล้วนะ
โอ้ย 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 ขับดีๆดิ
นาวขอโทษค่ะนาวยังไม่ชินกับหมูแดง พี่เกียวเกาะนาวไว้ก็ได้นะทางมันไกลอันตรายอีกจับแน่นๆ ไปแล้วนะ
เราต้องทำงานร่วมกันอีกทั้งเทอม พี่อยากให้เราทำความคุ้นชินกันมากกว่านี้ พี่รู้ว่าน้องๆปีหนึ่งต่างก็กลัวพี่กัน แล้วนาวกลัวพี่หรือเปล่า
จริงๆนาวไม่ได้รู้สึกกลัวพี่เกียวนะ อาจจะเป็นเพราะ นาวเคยเจอพี่เกียวมาก่อนละมั้ง
จริงดิ ตอนไหนอะ นี่นาวคือคนที่พี่ชนวันนั้นเหรอ
ฉันต้องไปแล้วล่ะขอโทษจริงๆนะที่ชนเธอ
เดี๋ยวทุบให้ ยิ้มอีก จริงๆตอนเราอยู่กันสองคน นาวไม่ต้องเรียกเกียวว่าพี่ก็ได้นะ
งั้นเกียวเกิดเดือนอะไรอ่ะ
แหม ทันทีเลยนะ เกียวเกิดเดือนสิงหา
งั้นเกียวก็แก่กว่านาวแค่4 เดือนเอง โอ้โหแล้วมาแทนตัวเองว่าเจ๊ เจอเด็กน้อย
แก่เดือนกว่าก็ถือว่าแก่กว่า อีกอย่างเกียวเข้ามาเรียนที่นี่ก่อนนาวด้วย ยังไงก็ต้องเป็นรุ่นพี่อยู่ดีแหละ เคยได้ยินไหม มาก่อนเป็นพี่ มาหลังเป็นน้อง มาพร้อมเป็นเพื่อน
คราวหลังก็หัดใส่เสื้อคลุมมั่ง แล้วเสื้อนิสิตบางๆแบบเนี้ย เลิกใส่ไปได้แล้ว มันมองทะลุเห็นไหนต่อไหน
มะนาว เกียวถามเลยหน่อยดิ
ทำอะไรอะ ถ้าตอบได้จะตอบ
มะนาวชอบผู้หญิงเหรอ
นึกว่าอยากรู้เรื่องอะไร ถ้านาวจะชอบใครสักคนอะ นาวไม่ได้ติดหรอกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามันใช่ มันก็ใช่ ไม่ได้ติดที่เพศหรอก
ก็จริง
ทำไม เกียวจะจีบนาวเหรอ
บ้าเหรอ ก็แค่เห็นห้าวๆเกินหญิงก็เลยถามดู
จีบได้
อยากโดนทุบใช่ไหม มองอะไร
Baby boy ไอ้เต้าความรักอยากจะเข้าไปยิ้มเจ้าคนเมื่อฝันอยากแก้ไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม
จะดื้อไปไหน
ทำอะไรกันอยู่อะแกไม่ควรให้ความสนิทขนาดนั้นกับรุ่นน้องนะ
แล้วทำไมจะสนิทกับน้องไม่ได้